สวัสดีจ้า มาจะมาลุ้นลาวสตาร์ของวันที่ 14 กันพี่น้อง ตรวจของวันที่ 13 ก่อนเนาะ เพิ่นออกบน 061 ว่าซั่น 73 ล่าง เข้าแต่ตัวนี่เด้อจ้ะเด้อ ตัวชนอยู่แบบนี้ มาวางไว้แบบนี้ เข้าที่ 61 เข้าบนเนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้บ่เข้า 73 ว่าซั่น ของแม่มิลามันจะ 63 เนาะ 93 43 ปะนะ ล่าง เข้าแต่ตัววิ่งรูดเด้อจ้ะเด้อ เข้าวิ่งรูดบนล่าง โอ้ ไม่ใช่ บ่แม่นพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูก มันสายมื้อนี้ฟ้าวแฮง เข้าแต่ 61 เนาะ เข้าตัววิ่งรูดที่บน ล่างบ่เข้า เข้าแต่ตัววิ่งรูด คู่บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ เอา เฮามาลุ้นต่อของวันที่ 14 มื้อใดก็สายล่ะพี่น้อง ว่าสิบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้อง พี่น้องขอมาทางไลน์ก็ได้เฮ็ดให้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ลาวสตาร์ออกบ่าย 3:45 นาที ลุ้นเบิ่งมื้อนี้มันสิมาบ่พี่น้อง ตัวเลข 7 นี่มันสิมาบ่ นี่ บนออกบ่าย 3 15 นาฬิกา 45 นาที ว่าซั่น เลขออก 61 6 กับ 1 บวกกันเป็น 7 จ้ะ วิ่งรูดที่ 7 เด้อจ้ะเด้อ จับคู่เนาะจ้ะเนาะ 78 79 78 79 30 40 30 40 วิ่งรูดบนล่างจ้ะ วิ่งรูดบนล่างอยู่ที่ 7 เด้อจ้ะเด้อ เบิ่งมันจะมา 100 เปอร์เซ็นต์ให้เฮาบ่มื้อนี้ อันนี้สูตรคำนวณล่างจ้ะ หลัก 10 ชน งามเลยบัดนี้ เลขหลัก 10 ชนแบบนี้ หลัก 10 ได้ 7 ได้ 0 หลักหน่วยได้ 4 5 6 เป็นหลักหน่วย 74 75 74 75 76 06 76 06 ตัวชอบแม่นล่ะ 06 ก็ชอบเด้ แต่ว่าเลข 7 มันสิมาให้เฮาบ่ เลขตัวนี้ 75 76 มันสิมาบ่ พี่น้องลองจัดเบิ่ง วิ่งรูดที่ 7 กับ 0 0 หลัก 10 0 หลักหน่วย แม่มิลาจะมาวางไว้ตรงนี้แล้วจ้ะเด้อ วิ่งรูดบนล่างที่ 7 กับ 0 ของลาวสตาร์มื้อนี้ แคปหน้าจอไว้ลุ้นจ้า ลาวสตาร์ลงแล้วก็จะเอาฮานอยลง แต่ว่าฮานอยก็สิช้าแน่เนาะจ้ะเนาะ ช่วงบ่ายๆ เพราะว่าอันนี้ก็สายแล้วล่ะพี่น้อง แม่มิลาคายากเนาะ เอาเฮ็ดคลิปสั้นๆ ฟังแล้วไวๆ คลิปดิ้นก็ขอโทษนะจ้ะเด้อ แมวน้อยมันอยู่ข้างล่างขากล้อง ขอโทษขออภัยละจ้ะพี่น้อง มันๆ กันทุกวัน เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า